ครับสวัสดีพี่พี่น้องชาว FC Mobile นะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแลกเปลี่ยนในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยน โอ อาร์ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะครับนะนักเตะฮีโร่ครับให้กับพี่พี่น้องได้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่านักเตะที่เราได้นะครับจะสามารถขายได้หรือเปล่าแล้วก็จะได้ โอ อาร์ เก้าสิบสาม หรือ เก้าสิบสี่ นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่พี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมัสเคนะครับหรือจะเป็นพาร์ทของ โอบักนะครับผมนะก็สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะแอด ไอ ดี Line ก็ได้เช่นกันนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะหน้าแลกเปลี่ยนของยาย่าตูเล่นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยาย่าตูเล่นะครับก็ถือว่าเป็นกองกลางตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ที่ครบเครื่องนะครับนะและดีนะครับแต่ work rate นะครับร่างนี้นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นกลางๆอยู่นะครับผมนะแต่ตัว โอ อาร์ เก้าสิบเจ็ด น่าจะเป็นกลางกลางสูงหรือเปล่านะ มันน่าจะประมาณนั้นนะครับผมนะ สำหรับเรื่องตัวอะไรนะครับอันนี้ก็ใช้นักเตะ โอ อาร์ เจ็ดสิบ บวกนะครับห้าตัวด้วยกันนะครับหน้าแรกนะครับผมหน้าที่สองนะครับต้องใช้นักเตะของบาร์เซโลนานะครับผมนะ ก็ต้องใช้นักเตะของบาร์เซโลนานะครับผมนะก็ลองไปหาดูตัวไหลกันนะครับผมนะ โอ อาร์ เจ็ดสิบห้า บวกนะครับหนึ่งตัวแล้วก็เป็นนักเตะ โอ อาร์ เจ็ดสิบห้า หนึ่งตัว โอ อาร์ เจ็ดสิบสาม ตัวนะครับผม หน้าที่สามนะครับอันนี้ใช้ โอ อาร์ แปดสิบ สองตัว โอ อาร์ เจ็ดสิบห้า สาม ตัวนะครับ หน้าที่สี่นะครับ อันนี้ใช้นักเตะของลาลิก้าสเปนนะครับผมนะใครก็ได้นะครับผม โอ อาร์ แปดสิบสาม นะครับแล้วก็เป็นนักเตะ โอ อาร์ แปดสิบสอง ครับสองตัว โอ อาร์ แปดสิบสาม ตัวนะครับแล้วก็เป็น โอ อาร์ เจ็ดสิบห้า ห้า ตัวนะครับ ต่อไปนะครับในหน้าที่ห้านะครับผมอันนี้ก็ใช้นักเตะของแมนซีนะครับผมนะ ของใช้นักเตะของแมนซีนะครับ โอ อาร์ แปดสิบสี่ นะครับนะแปดสิบสี่ บวกนะครับผมนะ แล้วก็กองกลางนะครับใช้ โอ อาร์ แปดสิบ นะครับสี่ตัวด้วยกันแล้วก็เป็นนักเตะ โอ อาร์ เจ็ดสิบห้า นะครับห้าตัวด้วยกันนะครับ ในหน้าที่หกนะครับก็ใช้ โอ อาร์ แปดสิบห้า หนึ่งตัว โอ อาร์ แปดสิบสาม สามตัว โอ อาร์ แปดสิบสอง สามตัวนะครับแล้วก็ โอ อาร์ แปดสิบสี่ ตัวนะครับผม หน้าที่เจ็ดนะครับอันนี้ใช้นักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ โอ อาร์ แปดสิบหก สองตัว โอ อาร์ แปดสิบห้า สามตัว โอ อาร์ แปดสิบหก ตัวนะครับผม หน้าสุดท้ายนะครับหน้าที่แปดนะครับอันนี้ ก็คาดการณ์ว่าหลายคนน่าจะมีนักเตะฟรีๆอยู่ในทีมนะครับผมนะก็สามารถเอามาแลกได้นะครับผม โอ วี อาร์ แปดสิบแปด หนึ่งตัว แปดสิบเจ็ด หนึ่งตัว แปดสิบห้า สองตัว แล้วก็ โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ด ตัวนะครับผมนะก็สำหรับหลายๆคนนะครับที่มีตัวไหลค่อนข้างที่เยอะนะครับสามารถเอามาแลกได้เลยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเยย่าตูเล่ร่างนี้นะครับถือว่าโอเคเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะอ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ในส่วนของนักเตะฮีโร่นะครับ ซึ่งนะครับนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ ของผมอ่ะมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะก็ผมซื้อดองเก็บไว้นะครับตั้งแต่นานแล้วแหละนะแต่ไม่ได้ขายสักทีนะครับรอบที่แล้วก็ขายไม่ได้นะเพราะว่า ราคาที่เราซื้อมากับราคาที่เราขายนะครับเราขายแล้วขาดทุนเราก็เลือกที่จะเก็บไว้นะครับ ก็ไปดูที่นักเตะที่เราเก็บไว้ก่อนนะครับผมขายไปแล้วนะครับตัวหนึ่งเนี่ยผมขายไปสตอยคอปนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบนะครับผมเปิดแพ็คฟรีได้นะก็ขายไปแล้วหนึ่งตัวนะแต่ยังไม่ได้รับเหรียญนะครับก็นี่เลยนะครับนะที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะขายให้ได้กำไรนะครับต้องขายประมาณตัวละประมาณสัก สาม เอ็ม นะครับ สาม เอ็ม นะแต่ก็ไม่เป็นไรก็แล้วกันเดี๋ยววันนี้เราถือว่าเราจะไปเสี่ยงดวงนะครับคือเราคาดหวังว่านะครับจะได้อย่างน้อยๆนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับนะ เพราะว่านักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับตอนนี้ตลาด เก้าสิบเก้า บวกทุกตัวแล้วนะครับอย่างน้อยๆนะครับเราต้องได้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ เท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่านักเตะที่เราจะได้นะครับจะเป็น โอ วี อาร์ เท่าไหร่นะครับผมนะ แลกเปลี่ยนครั้งแรกของเรานะครับมาดูว่าครั้งแรกนะครับจะได้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ หรือเปล่านะครับผมมา กดแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับ มาดูว่าครั้งแรกของเรานะครับนักเตะฮีโร่จะได้ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม หรือว่านักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับผม แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับ ยังไงครับผม เอาค้างครับ ยังค้างอยู่นะครับธงอะไรเอ่ยฝรั่งเศสนะครับ ซี เอฟ ใครครับ โอ้โหซิดเน่โกวูนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับตัวแรกก็เกลือซะแล้วนะครับ ตลาดทุกตัวนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เนี่ย เก้าสิบเก้า บวกทุกตัวเลยนะครับผมนะ เนี่ย โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับตลาดแดงทุกตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราได้นะครับยังไงเราก็ขายได้กำไรอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ประเด็นน่ะมันจะออกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ จริงๆนะครับแลกสามครั้งน่ะมันควรจะให้มาสักหนึ่งตัวนะครับนะ อ่ะครั้งที่สองครับไม่เป็นไรนะ เก้าสิบสามก็เก้าสิบสามนะครับเก็บไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวเผื่อมี โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า มานะครับอาจจะต้องใช้หรือเปล่านะครับผมมา ครั้งที่สองนะครับ ยังไงครับธงอังกฤษ ซี บี โอ้โห เก้าสิบสาม หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับ เก้าสิบสาม นะครับ เลลี่คิง นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบเก้า บวกนะครับผม ขายไม่ออกนะครับ ขายไม่ได้ก็คงต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ มา อีกครั้งเดียวนะครับ เนี่ย คีเวลนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวออกไปก่อนนะ แล้วก็ขอเข้ามาใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับผมนะ เนี่ย มาดูกันต่อครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ แต่เพื่อเปิดไปเลยครับผม มา ธงอะไรครับ อังกฤษอีกแล้วครับผม โอ้โห ซี บี ตัวเก่าเลยครับผม โอ้โห เลลี่คิง โอ้โห เก้าสิบสาม ล้วนเลยนะครับ สี่ตัว ไอ้สามตัวนะครับผมนะ จริงๆมันน่าจะให้ เก้าสิบสี่ มาสักหนึ่งตัวนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผม โอ้โห ก็บอกเลยว่านะครับ เกลือล้วนๆทั้งนะครับผมนะ ก็ได้เป็นซิเน่โกวูแล้วก็เลดลี่คิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของเรานะครับ ได้แต่นักเตะ โอ อาร์ เก้าสิบสาม นะครับ ล้วนๆเลยนะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่านะครับ ก็ต้องดองเอาไว้ในทีมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ในหน้าแลกเปลี่ยนต่อไปนะครับ จะต้องใช้นักเตะฮีโร่หรือว่านักเตะแบบไหนนะครับผมก็สามารถเก็บไว้ก่อนได้นะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อผมจะเอามัดเคนะครับ ไปตีบวกเอ่อ อาเบโตคาร์ลอสนะครับผมนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตขายตัวไหลสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะ ก็ ขายราคาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ เหลืออีกสองตัวนะครับ เหลืออีกสองตัวนะครับผมนะ โอเค ขอขายก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป รับแพ็คอัลตร้านะครับ อัปเกรดประจำวันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านักเตะที่อยู่ในแพ็คอัลตร้านี้นะครับ แล้วก็แพ็คขนาดยักษ์นะครับ จะ ดวงดีหรือเปล่า แล้วเราจะสามารถได้นักเตะดีๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะ แพ็คอัลตร้านะครับ จากภารกิจ เอ็ม แอล เอส นะครับผมนะ มาดูกันเลยนะครับว่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับ แต่เพื่อเปิดไปแล้วนะครับ วอล์กมาอุโมงค์เขียวมาเลยนะครับ ธงอะไรเอ่ย อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เท่าไหร่นะครับ โอ้โห โอ อาร์ แปดสิบแปด นะครับนะ ก็น่าจะเกลือนะครับ โอ้โห ตัวไหลล้วนๆเลยนะครับนะ โอ้โห เสียเวลาทำไปตั้งนานนะครับนะ แล้วก็หน้านี้นะครับ ผมซื้อตัวอะไหล่มานะครับ มาแลกเปลี่ยนจนครบ ห้าสิบ ครั้งด้วยนะครับ มาดูแพ็คขนาดยักษ์กันบ้างนะครับนะ ภารกิจ เอ็ม แอล เอส นะครับ แตะเพื่อเปิดครับผม ยังไงครับ ธง โอ้โห ธงอะไรวะเนี่ย แอล บี ลิเวอร์พูล ใครเอ่ย ซิมิการ์ด โอ้โห โอ อาร์ แปดสิบเจ็ด เอง ข้างในก็โอ้โหโคตรจะเกลือนะครับมีแต่ตัวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้โหอย่างเกลือนะครับผมนะภารกิจโอ้โหแพ็คขนาดยักษ์นะได้ตัวอะไรล้วนๆนะครับผมโอ้โหยอมเลยนะครับนะเราเสียเวลาทำมาแล้วก็ผมซื้อตัวอะไรมาแลกเปลี่ยนจนได้จนครบห้าสิบครั้งด้วยนะครับนะผมก็คิดว่านะครับว่าตั้งใจว่านะครับในหน้าแลกเปลี่ยนนี้อาจจะมีนักเตะดีๆนะครับผมสรุปแล้ว ก็เกลือนะครับผมนะ อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับนะเราจะมาปิดท้ายด้วยการตี คาร์ลอสอัลเบโตนะครับเม็ดขึ้นเป็นเม็ดแดงนะครับนะโดยใช้เพียงมัสเคหนึ่งตัวนะครับนะก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับนะแต่ก็ภาวนาอยากจะให้ติดนะครับผมนะ ก็มีพี่น้องนะครับขอกันมาอยากให้ตีคาร์ลอสอัลเบโตนะครับผมนะวันนี้นะครับผมจะมาจัดให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะตีติดหรือเปล่านะครับผมนะอ่ะ ก็ กดไปเลยนะครับนะวัดดวงกันไปนะครับผมมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้โหไม่ติดนะครับผม โอเคไม่เป็นไรอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ อี พี นี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมก็อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะฮะต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะอ่ะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ